ทำไมไม่ติด สงสัยจะเสียแล้วพัดลมตัวนี้ ไม่หมุน เข็มขึ้นนะครับ ไม่ขาดครับ สาย C ก็ไม่ขาดครับ แกนฝืดครับ อย่างนี้ต้องหยอดน้ำมันจักรครับ ให้มันลื่น หยอดน้ำมันจักรเข้าไปเลยครับ แล้วก็เขย่าเขย่าโยกโยกครับ มันติดที่แกนครับ เพราะว่า สายมิเตอร์ไม่ขาด สาย C ไม่ขาดครับ สาเหตุก็มาจากแกนฝืดครับ หยอดน้ำมันจักรก็ใช้ได้เลยนะครับ ด้านหน้าด้วยนะครับ เมื่อเราหยอดด้านหลังแล้วโยกโยกแล้วก็มาหยอดด้านหน้าครับ จะทำให้มันลื่นนะครับ แล้วก็หมุนหมุนนะครับ โยกโยกแล้วก็หมุนให้แกนมันลื่นครับ ก็ประกอบ ใส่ใบพัด แล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ ง่าย แล้วก็ มาเสียบไฟเปิดลองดูนะครับว่ามันจะหมุนไหม หมุนครับ ก็เป็นอันว่าพัดลมตัวนี้แกนฝืดนะครับ สายมอเตอร์ไม่เสีย สายซีก็ไม่ขาด แกนมันฝืดหย่อนน้ำมันจักร ก็ใช้งานได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีนะครับ